นี่มาแล้ว โอ้โห
แจ๋วเลยหลังตะอีทเหรอ
กด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องคาวบอยหลังคันครับ วันนี้รอบเย็น ฟ้าฝนครึ้มๆครับ ออกมาหาเดินตกปลาหมอครับ นี่ครับดูจากทำเลด้านหลังครับ วันนี้ผมมากับนี่ครับพี่ก้า
สวัสดีครับ
แล้วก็ นาอีทครับไกลๆนู้น
ครับ
ไปเดินหาหมายหาทำเลก่อนครับ ตอนนี้มีแต่แหน
ใครวะเสือ
บ้านไง
นี่ครับเจ้าของบ้าน วันนี้มาขออนุญาตลุงเข้ามาหาตก
นั่นเอาปุ๊บเลย
ปลาหมอหน่อย มีขึ้นนะ
ได้แล้วครับ หนึ่งตัว
อีทกดไปแล้วครับหนึ่งตัว
แล้วหนึ่ง
ตัวที่สองครับมาแล้ว
ให้กู
นี่ครับ
จิ้ว
แต้มสองมาแล้ว
โถ
ไปต้มเค็ม
จะเล่นแบบจะอีทไม่ได้อีก
ไปต้มเค็มอังกฤษนั่นเลย
<laughs> เอาทั้งเกตเลยอ่ะ
ทั้งตัวงั้นนะพี่คือ
จะลองหยกผิวน้ำดูครับจะได้ตัวหรือเปล่า วันนี้อยากลองสูตรเก่าๆครับ
ลูกยังไม่เคยออกเลย
ไม่มีดอกเหลืองด้วยอ่ะชุดเนี้ย
ไงพี่ก้า โอ้พี่ก้าโดนแล้ว โชว์หน่อย
เดี๋ยวจะหยอดใหม่ชุด
โอ้ตัว
บวบเหรอ
แป้นเลย
เหมือนกัน
ไม่มีผ้าอีก
อ้าวอีแพ้แล้วอี
อะไรผมไปดูกี่ตัวแล้วนะ
นั่นน่ะดูสิ นี่ฝีมือนี่หว่า เยอะเยอะ
เรียบร้อยครับ หยกผิวน้ำครับหยกผิวน้ำ
แม่
พอได้ครับ ไปครับไปตามกันต่อครับ
นี่มาแล้วนี่ ไปดีกว่าเจ็บ
ต้นไม้
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนี่ครับนี่เป็นไงครับ สวยๆ นี่ครับของพี่ก้า กามาอีกแล้วครับ ไซส์สวย
เดี๋ยวก็หลังตะอีท
แหมแจ๋วเลย
แจ๋วเลยหลังตะอีทเหรอ
กด นี่ครับ เหยื่อ ใช้เล็กๆครับลากผิวน้ำ นี่เรามีเหยื่อกุ้งมาครับ ไปครับตามกันต่อ
รูนี้น่าจะมีปลาไหลนะ เห็นแล้วพี่เห็นไหม ไหลเหรอ อ๋อเมื่อก่อนเป็นบ่อ แล้วปลาผมไม่วะ ฮะ
แหมโดนไป2-3ตัวครับเริ่มเงียบ นี่ครับขึ้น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  เฮ้ย แหมกัดละคายครับ
มีอยู่ตัวเล็กอ่ะ
กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วโอ้โหหลุด หลุดครับหลุด
การ
แม่อย่างนี้ก็ได้สนุกเลยครับ กระดุกกระดุกกระดุกด้านแหนครับ มีตัวเป็นโดนแหละ อยู่ไม่อยู่ว่ากัน แหมกัดครับขึ้นกัด มีตามครับ มีตามแต่ไม่ยอมกัด เฮ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วโอ้โหไม่อยู่ เบ็ดมันลาหรือเปล่า ไม่อยู่ครับ ลองใหม่ครับ เมื่อกี้มันเป็นหัวครับ อาจจะแข็งไม่ทะลุ ลองใหม่ลองใหม่ นี่เราหยกปลาหมอแบบปลาช่อนเลยนะครับเอ้ยกัด กัด กัดแล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้วนี่ครับ นี่ครับ แม่ แสดงว่าเมื่อกี้มันติดหัวครับ
อยู่แล้วโอ้ยเป็นรูท
กัดบอกกันนี่
นี่ครับไซส์สวยๆครับ
ไอ้นี่เองนะ เอายังเอายัง
ครับตามกันต่อ เฮ้ย กัดครับกัดกัดอยู่ไหมโอ้นี่อยู่แล้วครับแม่สวยๆ
กัดไม่ติด
นี่ครับ สวยๆเลย ยังมีอีกหลายตัวครับ
ตรงนั้นสีไม่ดำวะ
นู่นครับพี่ก้า พี่ก้าใช้อะไรตก
มะม่วง
มะม่วงโอ้นี่ขาปากครับขาปาก โอ้โห ครับเดี๋ยวเรามาดูนะอีทหยกครับ
มีคนกลับมา
นี่มาแล้วโอ้โห
ไวทันใจไหม
อีทเรียกได้จริงๆนี่ครับ
อันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย
แหม
อันนี้ลูกน้อง
ก็ยังสวยอะมีแต้มอะ
เป็นแต้ม
นี่ครับของนาอีท แม่งดงาม ตัวเล็กตัวน้อยก็นับหนึ่งแหละ
หนึ่งชีวิต
แม่อีทเรียกได้จริงๆ โหนี่หลายตัวแล้วครับ ไม่ร่วมจะยี่แล้วเหรอเนี่ย
ได้
ร่วมจะ 20 แล้ว
แล้วมั้ง 20 ตัวได้แล้ว
นี่เราหยกแบบโบราณครับ หยกเหมือนแมลงเหมือนมดเดินนะครับ เดี๋ยวถ้าปลาหมอเขามาเจอเขาจะฉวยเองแหละครับ เฮ้ยกัดแล้วโอ้โหโดนแล้วครับนู่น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  ของพี่ก้า
มะม่วงครับ มะม่วง
นี่ครับ นี่ครับของพี่ก้าครับ
มะม่วง
นี่ กินมะม่วงนะครับ มันก็โดนหลอกแล้วครับมันคิดว่าเป็นแมลง นี่อยู่ที่ใครเจิกได้สวยไม่สวยครับ ครับนี่นาอีทก็ได้มาอีกแล้วครับ ของนาอีท ไซส์สวยอะพี่ก้า ตัวนี้ไซส์สวยอยู่นะ
ไข่ด้วย
ไข่ด้วยเหรอ
ไข่
โอ้โห
พองๆเลย
เดี๋ยวพี่ก้าโชว์หน่อย เดี๋ยวเพิ่งไปนะ เดี๋ยวพี่ก้าโชว์หน่อยนี่ครับนี่ครับไซส์สวยๆครับ แจ๋ว นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ วันนี้ผมมากับคัน GW ครับ อันนี้เป็นคันตกกุ้งครับ ลองมางัดปลาหมอตามสวนตามร่องสวนดูครับ โอ้อย่างสนุกเลยครับ นี่ครับไซส์สวยๆอยู่ ครับ ไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังขึ้นเป็นลูกเลย นนกัดแล้วครับ กัดนี่กัดกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว อยู่หรือเปล่า อยู่ครับอยู่ นี่ครับ ไซส์สวยๆ ปลาหมอที่นี่ไซส์ใหญ่มากครับ ไซส์สวยอยู่ ครับผม วันนี้ก็ คลิปตกปลาหมอแบบโบราณครับหยกหน้าแหน่ครับหยกผิวน้ำ ก็ปลาที่ได้ก็ เยอะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายไปให้ดูแล้ว ก็นี่ครับไซส์ปลา สวยครับ ไซส์ใช้ได้เลยอ่ะวันนี้นายอีทกดเพียบเลยครับ พี่ก้าต้องมาปลดให้อ่ะ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้
ไซส์ใหญ่ไข่ทั้งตัว
ครับ ไซส์ใหญ่อยู่สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ วันนี้ก็ช่วงยามเย็นออกมาหาตกปลาหมอเล่นๆครับ ก็เดี๋ยวให้แบ่งให้นายอีทกับพี่ก้าออกไปทำกินกัน ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับคาวบอยหลังคัน คลิปที่ผมทำกับข้าวทำอะไรก็ผมก็ได้ลงผ่านไปจากปลาหมอคางดำนะครับ ครับนี่ครับ ก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เจริญพร